นี่คือ ขั้นตอนการวัดทุ่นโดยใช้ผ่านกาวเลอร์นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงปกเลยค่ะ จะมาวัดทุ่นแล้วก็วัดฟีนให้ดูนะคะ ด้วยกาวเลอร์นะคะ นี่คือกาวเลอร์นะคะ ช่างทองทำเองค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็วิธีวัดยากง่ายแค่ไหนนะคะ
ตัวนี้เดี๋ยวจะวัดทุ่นให้ดูก่อนนะครับ
วัดทุ่นนะคะวิธีวัดทุ่นนะ
มีทุ่น 2 ตัวนะ ตัวนี้เราจะวัดตัว นี่นะครับได้เปิดไฟก็แล้วนะ ตัวนี้ถ้าเขาเสียใบเลื่อยเขาจะดูดนะครับดูดนะ ใบเลื่อยเขาจะดูดนะ อันนี้คือเราสามารถ ยกขึ้นยกลงได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาตัวนี้ดู
ตัวนี้คือไม่เสียนะคะ ถูกไหมคะ
ตัวนี้คือไม่เสียไม่ช็อตเกาเลอร์นะ
ไม่ช็อตกาวเลอร์ค่ะ
เดี๋ยวตัวนี้นะครับ
เห็นไหมคะ เสียงแล้วก็เขาดูดนะคะ
ฟังภาพมันเสียง
นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ตัวนี้คือทุ่นมันช็อตแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวช่างทองจะปล่อยมือกับทุ่นตัวนี้ให้ดูนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ นี่คือของที่ใช้ได้อยู่นะคะ คือทุ่นดีนะคะ นี่คือทุ่นเสียนะคะเดี๋ยวช่างจะถ่ายมุมกว้างให้เนาะ ช็อตแล้วนะคะ ช็อตลงกาวเลอร์แล้วเรียบร้อยเนาะ อันนี้คือวิธีวัดทุ่นนะคะ ในแบบฉบับของช่างทองนะคะ
ก็นี่เป็นการวัดทุ่นแบบมาตรฐานเลยนะครับไม่ใช่แบบฉบับของช่างนะ การวัดผ่านเกาเลอร์นะครับ เรา วัดกันแบบนี้นะครับ
นี่คือวัดแบบมาตรฐานเลยเนาะ วัดผ่านกาวเลอร์นะคะ นี่คือทุ่นช็อตเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวเรามาวัดค่าโอห์มนะครับ
นี่ วัดเป็นค่าโอห์มนะคะ ถอดปลั๊กเลยค่ะ นี่เนาะ
เช็คโอห์มก่อนนะครับตั้งที่200โอห์ม
ตั้งที่200นะคะ
ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 3.8 นะครับ ก็ สองฝั่งต้องได้เท่ากันนะครับ ก็ 3.8 เท่ากันนะครับ แล้วก็ไม่ช็อตลงกาว ก็
ตัวฟีนใช้ได้
ตัวฟินใช้ได้ครับ ตัวทุ่นนี่เสียนะ
ตัวฟีนใช้ได้นะคะ ตัวทุ่นเสียนะ
นี่นะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปซ่อมทุ่นตัวนี้กันเนาะ
เดี๋ยววัดให้ดู นี่นะครับ ยกไว้สูงๆนะเขาจะดูดลงเลยนะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะนั่งแป๊บนึงค่ะ
เนี่ยนะเดี๋ยวถ้าเปิดเบรกเกอร์เอาเปิด นี่นะครับ
เดี๋ยวเมียช่างจะถ่ายให้ดูเห็นเบรกเกอร์ด้วยโอเคได้มุมนี้โอเคเลยนั่ง
เปิด นี่นะครับ นี่คือทุ่นเขาช็อตรอบแล้วนะครับ
ทุ่นช็อตรอบเนาะมันจะดูดลงไปเลยค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็เมียช่างมาทำให้ดูนะคะเป็นความรู้เป็นวิทยาทานใครที่ไม่เคยเห็นนะคะว่าวิธีเช็คทุ่นทุ่นดีทุ่นเสียเขาเช็คกันยังไงนะคะก็ทำแบบนี้ละค่ะเนาะคลิปนี้ก็มาทำให้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นความรู้นะคะเพื่อเป็นวิทยาทานเนาะใครที่แชร์ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเมียช่างฝากกดติดตามเลยนะคะเมียช่างทำคลิปไว้หลายแบบหลายสไตล์เลยค่ะเข้าไปดูได้เลยนะคะซ่อมหลายอย่างมากๆค่ะใครชอบแบบไหนก็รับชมคลิปแบบนั้นได้เลยนะคะส่วนถ้าใครอยากให้เมียช่างทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวเมียช่างจะทยอยลงคลิปให้ได้รับชมนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเดินทางปลอดภัยจ้าสวัสดีค่ะ